เอ้ยมอบ มอบอีกแล้วสินะ เกาแดกอีกแล้วจะซ้อมตบนกสาลิกากลายเป็นโดนนกสาลิกาซ้อมตบซะเองโอ้โห เดี๋ยวจะเชื่อและไม่ใช่โดนตบธรรมดานะโดนตบคาบ้านสองเม็ดเลยโอ้โห สองดอกจุกๆส่งท้ายปีเก่าสองพันยี่สิบสี่เลยเย้แค่คาบ้านปีนี้แม่งเป็นปีที่แย่ที่สุดนะฮะของแมนยูไนเต็ดเลยครับหลังจากที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันวางมือเลยนะปีนี้คือเราไม่เคยหล่นมาอยู่อันดับที่สิบสี่ขนาดนี้นะครับส่งท้ายปีด้วยนะโอ้โหก็ขอให้มันจบแค่นี้นะแล้วขอเริ่มปีใหม่สองพันยี่สิบห้าให้มันดีๆนะโอ้โหซ้อมตบสัตว์ปีกโดนสัตว์ปีกตบแล้วนะฮะเกาแดกอีกแล้วครับนกสาลิกาแล้วเจอลิเวอร์พูลนัดหน้าจะไหวไหมเนี่ยสัตว์ปีกนกแดงตัวนี้ของแรงด้วยโอ้โหเต็มที่เลยทุกคนพี่ไม่รู้จะยังไงแล้วอ่ะนะพี่พี่ว่านะพวกนอนๆหนูๆเด็กลิเวอร์พูลก็คงแบบคงแบบกูก็ไม่รู้จะล้ออะไรมึงแล้วอ่ะเอาใจช่วยมึงแล้วอ่ะแมนยูนะกูสงสารแล้วอ่ะดูดิอะไรอ่ะเล่นในบ้านตัวเองแพ้สองลูกแล้วโดนลูกโหม่งอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะเขาขี้เกียจจะล้อแล้วแมนยูเขาเหนื่อยจะล้อกันแล้วโอ้โหเอาวะ ให้มันจบแค่ปีนี้นะสองพันยี่สิบสี่นะให้มันจบแค่นี้นะแล้วสองพันยี่สิบห้าเนี่ยช่วยรันระบบช่วยรันให้มันแบบว่าขอให้มันเป็นปีของแมนยูไนเต็ดแล้วกันนะสองพันยี่สิบห้านะเราส่งท้ายปีอะไรที่ไม่ดีอะไรที่แย่ๆของแมนยูนะทั้งฟอร์มการเล่นทุกสิ่งทุกอย่างนะขอให้มันจบแค่สองพันยี่สิบสี่นะแล้วเริ่มกันใหม่นะฮะสองพันยี่สิบห้านะขอให้เป็นปีที่ดีของแมนยูไนเต็ดแล้วกันนะขอให้ประเดิมอะไรยังไงก็ได้โอ้โหแล้วประเดิมเจอลิเวอร์พูลเสร็จเจออาร์เซนอลต่อด้วยนะ เอา ให้กำลังใจต่อไปครับเด็กดีทุกคนนะเออพี่ไม่รู้จะพูดไงนะฮะนะครับผมคาบ้านสองเมตรเฮ้ยแมนยูหกนัดหลังสุดเนี่ยแพ้ห้านัดเลยเหรอชนะนัดเดียวเหลือจะเชื่อครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับมันเรื่องจริงครับหกนัดหลังสุดในฟรีเมียร์ลีกแพ้ห้านัดให้มันจบแค่สองพันยี่สิบสี่นะ ว่ายแหละนะครับนะ โอเคเอา เดี๋ยวเข้าไปว่ากันปีหน้าปีใหม่แล้วกันนะครับตอนนี้ทุกๆคนนะครับก็แยกย้ายกันไปนะฮะไปทงไปเที่ยวอะไรเต็มที่นะผ่อนคลายนะครับทุกๆคนนะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะขอให้ทุกๆคนมีความสุขกันมากๆละกันนะครับผมใครไปไหนใครไปเที่ยวก็ขอให้เดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะครับขอฉลองปีใหม่มีความสุขกันทุกๆคนทั่วหน้านะครับแล้วก็ขออวยพรนะครับให้ทุกๆท่านครับทั้งเด็กผีทั้งเด็กน้องๆหนูๆลิเวอร์พูลนะฮะขอให้ร่ำให้รวยเฮงๆใครตั้งใจคิดทำอะไรไว้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับลุล่วงไปด้วยดีครับตลอดปี สอง พันยี่สิบห้า ครับ แล้วเจอกันใหม่ในปีหน้าครับ ทุกๆคนจัดไปครับ Suzuki Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี เลือกรับส่วนลดสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาท ผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน หรือฟรี Suzuki Maintenance Service Suzuki Warranty บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด ปี วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช